ไม่ยาก มหาราณีทราเวลตามรอยพระพุทธองค์ ท่องดินแดนแห่งพุทธภูมิ จาริกแสวงบุญสี่สังเวชนียสถาน สวดมนต์ทำวัดเสริมบารมี สัมผัสพระพุทธปฏิมากร พระพุทธเมตตา ภาวนาสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ท่องอารยธรรมอันเก่าแก่ กับมหาราณีทราเวล อินเดียเนปาล ครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวพุทธศาสนิกชน 02 322 7777 02 662 2470 ถึง 1
So 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really wanna make you mine.
ช่วง Top Story สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
เมื่อมองฟ้าไม่มีแสงดาว เปรียบเสมือนเมื่อฉันไม่มี เธอ สุดที่รักอย่าให้ฉันรอเกิน อยู่คนเดียวในคืนที่เหงาใจ อีก15 นาทีเที่ยงคืน ก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน จะมีใครรู้จริงๆบอกฉันที่ได้ไหม เป็นห่วงเธอคิดถึงเธอ สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหน สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไรก็ได้แต่หวังที่รักฉันคงกลับมา ก่อนนอน
โอ้ตบมือ นะต้องขอต้อนรับกับแขกรับเชิญเราพี่ออดี้ครับสวัสดีครับโอ้วันนี้เป็นรายการเราคึกคักมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับออดี้ครับ
นะผมว่าขาดอย่างหนึ่งนะพี่ออดี้
ขาดอะไรครับ
ขาดไข่ผมเขย่า
โอ้โห
ผมนั่งงงอยู่
ไม่เตรียมมาล่ะ
ผมว่าผมขาดอะไรลืมไข่มา นะครับว่าวันนี้เริ่มต้นนะครับ ก็เปิดเพลงสวยๆ ซึ่งว่าเพลงนี้อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนเลย
ขอบคุณครับก็ค่อนข้างเก่าเนอะ10 ปีละเพลงเนี้ย
10 ปีแล้วเหรอพี่
ออดี้ก็15 ปีแล้วเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มอารมณ์ผู้ชายปี 99 11 ปี
11 ปีแล้ว
ก็ดีใจที่แบบว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตถึงแม้ว่าจะมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตบ้างประปรายเวลาตามงานแบบใหญ่ๆที่เรารับ
ครับ ครับ
ก็ยังเล่นเพลงนี้เสมอครับดีใจที่คนยังร้องตามได้
ใช่ ผมยังนั่งแบบว่าโอ้ยพี่ขนลุกเลยพี่ เพราะว่าเพลงนี้ชอบจริงๆนานแล้วว่าหลายๆคนคือถ้าคนเกิด
เหรอ ดีใจนะครับ ไม่เชยเหรอไม่รู้สึกแบบว่า
ไม่เชยผมกลับไม่อายนะในคนที่บอกว่ารู้จักเพลงพวกนี้ไหมสุดที่รักรู้จักเพลง
ทำไมฮะ
เจ้าชายเพราะว่ามันเป็นยุคที่เราภาคภูมิใจมั้ง
อ๋อเหรอ
มันเป็นยุคคาบเกี่ยวอ่ะเออ
อ่า แต่ว่าสำหรับเด็กที่อยู่มหาวิทยาลัยตอนนี้หรือว่า
แล้วผมก็เลย
ที่เพิ่งจบไปปี 2ปีเนี่ยจะไม่มีความทรงจำกับออดี้เลยเพราะว่า
ครับ อ่าฮะ
ผมไม่ได้ออกผลงานเป็นจริงเป็นจังมาประมาณ 5-6ปี
นานแค่ไหนแล้วฮะ 6 ปี
หลังจากไม่ใช่เจ้าชายฮะไม่ต้องเป็นนางฟ้า
ครับ แล้วเจ้าชายนี้ ปีไหนฮะ
0304ทัวร์จน 04 04ปุ๊บผมหมดสัญญาผมก็ประกาศว่าจะหายไปสักพัก
อ๋อ ครับ ครับ
หายไปสักพัก
แล้วหายไปไหน
ก็ไปปลูกบ้านอยู่ที่หัวหิน
<laughs> อ๋อ
ชอบทะเลแล้วก็ไปอยู่หัวหิน
ครับ
แบบว่าครึ่งชีวิตแต่ไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพหัวหิน
อือหือ
อยู่ปี2ปีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขียนหนังสือสองเล่ม เป็นหนังสือเกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปของงานเราอะว่าเราเขียนเพลงแต่ละเพลงมายังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ อือหือ เพราะงานทุกงานของพี่เขียนเอง
ใช่ครับลิขสิทธิ์ของผมทุกเพลงแล้วก็พอปี
อ๋อ
08 ผมรู้สึก อยากจะเล่นคอนเสิร์ต
อือหือ
หลังจากที่ถูกเชิญไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่แบบว่ารวม Alternative ไทยเมื่อปี 07 ตอนเดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาก็
ครับ อ๋อใช่ใช่
แบบรู้สึกเขาเรียกว่าคัน
นะคันคิดถึง
อยากจะเล่นคอนเสิร์ตมากขึ้นก็ประกาศร้านเล็กๆเพราะว่าหายไปนานไม่กล้าเรียกแพงอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นแสนใช่ไหมโชว์นึงเป็นแสนเดี๋ยวนี้แบบว่า
ครับ อือหือ
6-7 หมื่นก็ได้อะไรเงี้ยเอ้ยจริงๆไม่น่าพูดราคาเลย
อืม
<laughs> น่าเกลียด
<laughs> นะฮะ
แล้วคราวนี้ก็แบบว่า ต่อวงนะฮะต่อโชว์อะไรเงี้ยคราวนี้ก็ปรากฏว่ามีคนใจดีเยอะมากก็ปรากฏว่าเจ้านี้สปอนเซอร์เจ้านี้
ครับครับ อืม ครับ
เหมาไปเลย30งานเจ้านี้เหมาไปเลย 20รวมแล้ว200งานครับปี 08 ที่เล่นดนตรีแต่ว่าไม่เป็นข่าวเลยเพราะว่า
อืม ที่เริ่มกลับมารับ
low profile รับตังค์แบบว่าใส่ซองไม่ต้องเสียภาษี
อ๋อฮะ <laughs> อ้าวพี่ระวังบุกถึงบ้านเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ เขามีงานใหญ่ให้ทำกว่าเยอะ
<laughs> ก็ อ๋อใช่ <laughs> ก็คือตอนนี้ก็กลับมาแล้วจะเรียกว่ากลับมาได้ไหม
ก็ คือว่าผมเองก็ไม่ได้คิดจะกลับหรือไม่กลับอะไรเงี้ยผมรู้สึกพอใจกับชีวิตมากๆที่แบบสบายๆมากเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งไปตลาดหัวหินเดินซื้อของมาอยู่กรุงเทพก็แบบ
อือฮึ ครับ ครับ
ทำนึกแต่งเพลงแต่ยังแต่งเพลงอยู่ตลอดตอนหายไปก็แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่งเพลงไว้ร่วม 30 เพลงที่ยังไม่ได้ออก
ตอนที่ยังไม่ได้ออกเก็บเอาไว้ดองเอาไว้
ที่ยังไม่ได้ออกเก็บ ก็ไม่เชิงดองแต่แบบว่าบางเรา ผมมองว่ามันยังไม่มีจังหวะมากกว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้กระแสการฟังเพลงการซื้อการบริโภคเพลงมันเปลี่ยนไป
อืมใช่ เปลี่ยนไปครับ
ผมต้องทำใจก่อนจากคนที่ขายได้เป็นล้าน
อ่าฮะ
ค่อยๆลดเป็นแสนเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยมันต้องทำใจซึ่งแบบ
อ่าใช่ เพราะว่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีอะไรนะเพียงแต่ว่าทำใจกับระบบโลกอะ
ครับครับ อ่าฮะมันพี่มันต้องเปลี่ยนระบบไป
ว่าคนรู้สึกว่า แล้วมันแก้ไขยากเพราะว่าแต่ละคนคนมองของปลอมเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยเหมือนกับกางเกงยีนที่เราซื้อหน้ารามหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่ มันไม่ใช่แค่นั้นพี่เพราะว่าทุกวันเนี้ยเทคโนโลยีของเครื่องเล่นต่างๆมันก็รองรับของปลอมทั้งนั้นนะถ้าว่ากันจริงๆนะแต่ก็อย่างว่าก็คือแต่อย่างนี้พี่ก็กำลังเตรียมตัวที่จะกลับมา
ก็ด้วยมันก็หลายๆอย่างฮะ คือว่าแล้วจะเรียกว่าก็ใช่ก็แบบ
อืม
ปีนี้ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างเพราะว่ามัน15ปีออดี้แล้วก็บวกกับ
ครับ
มันพอเริ่มเล่น Facebook อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะเหมือนหลายๆท่านที่แบบว่าว่างๆอยู่กับบ้านหรือว่า
อ่า ใช่ เมื่อกี้ขอเมื่อกี้ SMS
หัดเรียนรู้ผมเล่นคอมพิวเตอร์ไม่เก่งไงแล้วพอเพื่อนมาโหลดให้ก็แบบหัดเล่นสิเนี่ย
อ่าฮะ โอ้โห
เพราะว่าผมเป็นคนชอบส่งข้อความทางโทรศัพท์ให้เพื่อนแบบว่าเวลาแต่งกลอนเวลาถ่ายรูปเขาบอกว่าถ้าอยากเสนอแบบว่าความคิดหรืออะไรเงี้ยตั้งกระทู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบพวก
ครับ ครับ
Facebook Hi5 MySpace
อ่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ผมก็เล่นมาตั้งแต่ MySpace นะครับก็หมายความว่าไม่ได้เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็แบบเริ่มเล่นมา3ปีละ
ครับ
แต่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
MySpace มา Hi5 Hi5 แล้วมาเป็น
ครับ พี่
Facebook มันจะง่ายขึ้น
Facebook ใช่
ตอนนี้ก็เลยแบบมาเน้นที่ Facebook แล้วคราวนี้เพื่อนๆใน Facebook ทุกคนก็น่ารักมากคือแบบ
ใช่
ให้กำลังใจแล้วก็
คือแบบ ต้องตอบว่าเดี๋ยวว่าไงคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็น SMS เข้ามาบอกถ้ารู้ว่าพี่ออดี้มาสตูดิโอบุกผมประกาศไว้ที่ Facebook ของพี่ออดี้แล้วครับแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นแฟนพี่ออดี้
ส่วนใหญ่เพื่อนผมคงแบบ <laughs> อยู่ไกลมาก
อ่า ผมประกาศไว้แล้วว่าถ้าวันนี้ใครอยากเจอพี่ออดี้มาที่สตูดิโอได้เลยอยู่ตรงสี่แยกวังหินนะวันนี้เมื่อเย็นผม
ครับจริงๆก็ใกล้ๆบ้านผมถึงใส่ขาสั้นมาจริงๆว่าจะขี่จักรยานมาด้วยแต่ว่าออกไปข้างนอกมาก่อน
อยู่ <laughs> อ่าฮะมันก็เลยทำเป็นว่า Facebook เนี่ยมันทำเป็นศูนย์รวมอย่างหนึ่งที่เป็นทำให้ network พี่แบบ
มหัศจรรย์มาก มหัศจรรย์มาก
เพื่อนกี่คนแล้ววะพี่
แล้วอันตรายด้วย คือหมายความว่าผมเองก็ไว้ใจทุกคนนะฮะผมแต่งเพลงเสร็จผมก็โพสต์ไว้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เขียนเพลงแบบว่ารู้สึกอะไรกับเหตุการณ์อะไรหรือรู้สึกอะไรกับเรื่องส่วนตัวอะไรแล้วแบบอยากจะแชร์ความรู้สึก
อืม
ก็จะโพสต์ลงไปเหมือนกับที่หลายๆคนเขาโพสต์อะไรที่เขาอยากโพสต์กันแล้วคราวนี้
อืม ครับ
มันก็จะแบบว่า มีคอมเมนต์ที่ดีส่วนใหญ่ก็แบบว่าคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยทำไมไม่ทำล่ะทำไมไม่อะไรอย่างงี้ผมก็เลยเริ่มไปติดต่อเจ้าดาวน์โหลดตอนนี้ก็เลยดาวน์โหลดเพลงออดี้ได้แล้วตามสมัยนิยมเพราะว่าหายไปนานมันแบบ
อืม ครับ อ่าฮะ อ๋อเพราะใช่เพราะว่า
ซีดีคนก็ไม่ค่อยซื้อกันถ้าอยากดาวน์โหลด
คือถือพี่ถือลิขสิทธิ์เองด้วยนี่
ผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทุกเพลงของออดี้อยู่แล้วฉะนั้น
ใช่มันทำให้พี่การดาวน์โหลดไม่มี
ไม่ถามเหมือนเบอร์อะไร
อ่าอันนั้นนะสิพี่ผมก็จะถามอยู่ว่าถ้าจะดาวน์โหลดเพลงพี่ออดี้
นะ ประมาณผมจำเบอร์ไม่ได้นะประมาณดอกจัน494264อะไรประมาณนี้นะ
อ่า อ่านะฮะเดี๋ยวให้พี่ออดี้เช็คอีกทีแล้วเดี๋ยว
ดอกจัน 494264
ทาง Facebook ก็แล้วกัน
ชัวร์นะครับโทรไปเลยครับ <laughs> ดอกจัน 494264 ก็ดาวน์โหลดทุกเพลงของออดี้
อ่า อ่ะเดี๋ยวปิดเบรกเดี๋ยวปิดเบรกช่วงนี้เดี๋ยวสัญญาให้แน่เพราะมีคุณผู้ชมโทรมาบอกอยากให้พี่ออดี้ร้องเพลงเจ้าหญิงให้ฟัง
ไม่ใช่เจ้าชายใช่ไหม
นะฮะเพลงอะไรนะไม่ใช่เจ้าชายหรือเปล่า
อ่า 50 บาทโอนตังมาก่อน50
เออ
บาท
นะ50 บาทแล้วเดี๋ยวพี่ออดี้ร้องให้ฟังอ่ะล้อเล่นแล้วเมื่อกี้SMS มาถามข้อความหนึ่งว่าแล้วตอนนี้ถ้าคนคิดถึงพี่ออดี้เนี่ยอยากจะไปเห็นพี่ออดี้เล่นดนตรีอยากอะไรอย่างนี้สามารถชมได้ไหมยังเล่นดนตรีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเล่นที่ไหนบ้าง
ก็คือว่ามันต่อเนื่องจากเหตุการณ์ วันที่4อะฮะ
ครับ
วันที่4วันที่4วันอาทิตย์หน้า
อ่าฮะอ่าฮะ4
นะฮะ
กรกฎา
ผมจะจัด meeting
อื
ให้เพื่อนๆใน
ม
Facebook
ครับ
คือหรือว่านอกเหนือจาก Facebook ก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้จะประกาศยังไงเพราะว่า Facebook มันง่ายสุดใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ รวมไปถึงผ่านรายการเราด้วยเลยแล้วกัน
โอ้ขอบพระคุณมากๆครับแล้วก็
ยินดีฮะ
คือว่าผมจะจัด Meet and Greet Audi แล้วก็โดยที่ในงานเนี่ยนอกจากผม
ครับ